รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ บริษัทซุปเปอร์จิ๋วจำกัด ไอศกรีมวอลโอวัลติน นม UHT Enfagrow A+ CP เต้าหู้ไข่ไก่ผสมผัก ตัวต่อเสริมทักษะเลโก้ชิมา ดินสอสีไม้เฟเบอร์คาสเทลเสนอ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการซุปเปอร์จิ๋วในภารกิจท้ากับทายครับ วันนี้เราต้อนรับน้องๆ และกองเชียร์จากโรงเรียนไทยคริสเตียนสะพานเหลืองจ้า ภารกิจที่ 1 ขอเชิญพบกับออร์แกนและเตยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ภารกิจสุดมันในวันนี้นะครับ เราจะไปกันที่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสุวรรณภูมิ
ภารกิจสุดมันจากมันแลนด์กับเกมมันยกถ้วย น้องๆ 10 คนต้องชูตบาสคนละ1ครั้งจะชูต2หรือ3คะแนนก็ได้ ทีมที่ทำคะแนนได้มากที่สุดเป็นฝ่ายชนะ ตอนนี้เซนคาเบรียนนำอยู่ที่ 6 คะแนน วันนี้ครับมาที่สารสาสน์วิเทศสุวรรณภูมิ นักกีฬาทั้ง 10 คนพร้อมแล้วไปมันแลนด์กันเลย เราเปิดโอกาสให้ซ้อมก่อน แต่ว่า พลาดซะเยอะ
ลูกบาสของโรงเรียนมันไม่ค่อยเด้งค่ะแต่ว่าลูกบาสของซูเปอร์จิ๋วมันเด้ง ก็เลยไม่ค่อยเข้ามันไม่เหมือนกัน เวลามันชูแล้วมันไม่ถนัดครับ
ถึงเวลาแข่งจริงครับ คนที่หนึ่ง โอ้โหโดนขอบห่วงคนที่สอง พลาดครับคนที่สาม โอ้โหน่าเสียดายคนที่สี่ ไม่โดนครับคนที่ห้าพลาดคนที่หกก็ไม่ลงคนที่เจ็ด มาเฉียดเฉียดคนที่แปด2คะแนน สำเร็จครับ คนที่เก้า 2 คะแนน ได้ครับ ลูกนี้จะได้หรือไม่ครับ จะตีเสมอได้ไหม2 คะแนนโอ้โหพลาดครับสารสาสน์วิเทศสุวรรณภูมิได้เพียง4 คะแนนเท่านั้นครับเซนต์คาเบรียลยังนำอยู่
Super Mission ท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยโจทย์เกม แม่นหมดห่วง ออร์แกนและเตยรวมพลังกันชูตบาสให้ลง 3 ลูกภายในเวลา 15 วินาทีทำได้เข้ารอบครับ พร้อม เริ่มครับ ลูกแรกยังไม่ได้ครับ 1 ลูกครับเร็วครับลูกเร็วครับ ยังไม่ได้ครับเร็วครับเร็วครับ ยังไม่ได้ครับเร็วหน่อยครับ เร็วนะครับอีกลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียวโยนโยนโยน มาเวลาหมดเฉียดฉิวนิดเดียวครับไม่ได้จ้า เป็นกองเชียร์นะลูกนะผมให้เพื่อนหน่อยครับ ส่วนทางบ้านครับน้องๆเห็นภาพนี้แล้วนะครับนี่คือภาพบนปกของซุปเปอร์จิ๋วแมกกาซีนให้เราทายว่าพี่ดาราที่ขึ้นปกซุปเปอร์จิ๋วแมกกาซีนคนนี้คือใครนะครับทราบแล้วรีบเข้ามาตอบพี่ซุปมีเลโก้แล้วก็เฟเบอร์คาสเทลรอน้องๆอยู่ครับ ชุดบาสชุดบาสรับรับรับไอ้จอย
สนับสนุนทุกความมันไปกับไอศครีมวอลโอวัลติน ส่งเสริมพัฒนาการรอบด้านไปกับนม UHT Enfagrow A+
ภารกิจต่อมาครับขอเชิญพบกับไมค์และต้นข้าวครับ ภารกิจนี้เราจะไปกันที่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศศึกษากับโจทย์พัฒนาการ 360 รอบด้าน
โน้ตและใจใจต้องสัมผัสของในกล่องนี้แล้ววาดรูปให้เพื่อนๆทายให้ถูกต้อง ใจใจเริ่มก่อน วาดเป็นสี่เหลี่ยมครับ โน้ตมาช่วยวาดต่อ เพื่อนๆงงกันหมดครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ย
เราคิดว่าปีเพราะว่ามันเหมือน เพราะว่าถ้ากดแล้วมันก็เป่า เหมือนที่เชียร์ค่ะ ระเบิดค่ะ ปีค่ะ
เหมือนปี่ยังไงอะคะ
มันมีเส้นแล้วมันมีที่กดมันก็เหมือน ปีครับ
เหมือนปี่ยังไงอะครับ
เพราะว่าตรงนั้นเป็นที่กดแล้วตรงนั้นก็เป็นสายเป่า
อ๋อแล้วปี่กับขลุ่ยมันต่างกันยังไงอะคะ
เอามันก็แค่ลักษณะไม่เหมือนกัน มันก็แค่เรียกคนละแบบเท่านั้นเองครับ
แล้วอันนี้เหมือนปี่หรือขลุ่ยมากกว่ากัน
เหมือนขลุ่ยมากกว่าครับ คุย
เหมือนขลุ่ยยังไงอะครับ
มันมีที่กด ได้เลยแล้วนะ
จะใช่ขลุ่ยหรือเปล่า และคือขลุ่ยครับถูกต้อง สื่อสารได้ดี และมีพัฒนาการรอบด้านแบบนี้ก็รับนม UHT Enfagrow A+ ไปเลยครับ
Super Smart ท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยเกมกล่องปริศนา ไม้คลำวัตถุปริศนาแล้วก็วาดรูปให้เพื่อนทาย ถ้าต้นข้าวทายถูกเข้ารอบทั้งคู่ครับ พร้อมนะครับ เตรียมตัว เริ่มครับ คลำให้มั่นใจก่อนนะครับว่าคืออะไร หมายคิดว่ารู้ยัง รู้แล้วเตรียมตัวครับ รับอุปกรณ์ พร้อม เริ่มครับ หมดเวลาครับ ต้องดูว่ารู้ใจกันขนาดไหนครับ เพราะว่าที่วาดไปจะว่าเหมือนก็เหมือน จะว่างงก็งง ต้นข้าวเห็นแล้วนึกถึงอะไรครับ
กำไรค่ะ
กำไรกองเชียร์บอกว่าคือ แล้วหนูว่าเป็นโซ่ไหมลูก
ก็น่าจะ
เป็นโซ่ หนูเปลี่ยนใจไหม
เปลี่ยนใจ
ต้นข้าวทายว่า
โซ่
โซ่ โซ่ ใช่หรือไม่ครับ และคำตอบก็คือ โซ่ครับ ถูกต้องครับ เก่งมากครับ เก่งมาก ได้ขึ้นยานอวกาศไปปกป้องโลกครับ ภารกิจที่ 3 พบกับเรโกะและพิงค์ครับ น้องๆครับ ถ้าเราอยากมีร่างกายแข็งแรงก็ต้องทานอาหารที่มีประโยชน์ และเมนูวันนี้จะคือเมนูอะไร ต้องไปฟังจากพี่ฮีโร่ที่โรงเรียนอนุบาลเทพารักษ์ครับ
เมนูวันนี้สุดยอดแน่นอน <laughs> แต่จะทำอะไรดีอ่ะ พี่ฮีโร่ผู้ต่ายครับทำอะไรครับพี่วันนี้
เมนูของพี่ฮีโร่ผู้ต่ายก็คือ ไข่พะโล้เต้าหู้ต่ายครับ
ไข่พะโล้ต้องมีอะไรครับเด็กๆถูกต้อง นี่เอามาเลยอันนี้แม่ไข่ก็คือ ไก่ เสกไข่ออกมาเอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาไม่ออกไม่เป็นไรไม่เป็นไร อะไรนะฮะ เด็กออกไข่ได้จริงเหรอคนไหน คนนี้เหรอโอ้โห คนนี้ออกไข่ได้เหรอคะทำท่าพี่ไก่เลยทำท่าอย่างนี้แล้วกระตากกระตาก เอามาแล้วมาแล้วโทษนะคะ นี่ไงมาแล้วมาแล้วเอียงมาหน่อยเอียงมาหน่อย นี่ ไข่มาแล้วไข่หนึ่งฟองแล้วขออีกฟองได้เวลาฮีโร่ของเราแล้วฮอจบ อาจารย์ นี่เลยหมูเราก็นำไปผัดนะ พอจบว่า ไข่เนี่ยมีประโยชน์มากๆมีโปรตีนทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง
ร่าเริงและสุขภาพดีขนาดนี้ก็รับ CP เต้าหู้ไข่ไก่ผสมผักไปเพิ่มพลังกันเลยครับ
ซุปเปอร์ฮีโร่ท้ากับทาย น้องๆครับเต้าหู้ไข่ไก่มีประโยชน์ต่อร่างกายเพราะว่ามีไข่ไก่เป็นส่วนประกอบไข่ไก่เนี่ยมีวิตามิน A ที่ช่วยเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายคำถามถามว่า วิตามิน A เนี่ยมีอยู่ที่ตรงไหนของไข่ไก่ครับระหว่างไข่แดงหรือไข่ขาววิตามิน A เนี่ยดีแน่นอนครับ แต่อยู่ในไข่แดงหรือไข่ขาว
ไข่แดง
ทำไมถึงพิงค์ถึงคิดว่าไข่แดงลูก
เพราะว่า มันมีประโยชน์เยอะกว่าไข่ขาวอะค่ะ
อ๋อหนูคิดว่าไข่แดงมีประโยชน์มากกว่าหนูรู้หรือว่าหนูเดาลูก
หนู รู้ค่ะ
ไข่แดงมีวิตามิน A จริงหรือไม่ในความเป็นจริงแล้วไข่มีประโยชน์มากมายนะครับต่อร่างกายของเราทั้งไข่ขาวและไข่แดงแต่ วิตามิน A นั้นแท้จริงแล้วมีอยู่ในไข่ ไข่แดงครับถูกต้องครับ เข้ารอบครับให้ชุดยานอวกาศไปปกป้องโลกครับ ป้าเก่งมาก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  สำหรับทางบ้านนะครับ เตรียมร่วมสนุกกับ Facebook ของซุปเปอร์จิ๋วนะครับ สัปดาห์นี้พี่ซุปถามว่าพี่ดาราที่ขึ้นปกซุปเปอร์จิ๋วแมกกาซีนคนนี้คือใครนะครับ ทราบแล้วรีบเข้ามาตอบพี่ซุปมีเลโก้แล้วก็เฟเบอร์คาสเทลรอน้อง ๆ อยู่ครับผมให้เพื่อนนะครับเก่งมาก
สนับสนุนสุขภาพดีไปกับ CP เต้าหู้ไข่ไก่ผสมผัก สนับสนุนทุกความสามารถกับตัวต่อเสริมทักษะเลโก้ชิมา
ภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ใช้ความเร็วเขาส่งผู้ชายมาร่วมสนุก2คนครับ ไปพบกับตีแล้วก็อาวิน ภารกิจความเร็ววันนี้เราจะไปกันที่โรงเรียนรุจิเสรีวิทยาครับ
มาพบกับการแข่งขันของป .3/1 และป .3/2 นี่คือ 3/1 และนี่คือ 3/2 น้องๆทั้งสองทีมครับมีโอกาสคนละ1ครั้งต้องยิงเลโก้ชิมาให้เข้าโก ทีมใดทำได้มากกว่าเป็นฝ่ายชนะ คู่แรกครับไอซ์ 3/1 พบกับ X 3/2 ไอซ์เริ่มก่อน เข้าหรือไม่ โอ้โหออกไปครับ เป็นโอกาสของ X 3/2 จะขึ้นนำหรือเปล่า โอ้โหขึ้นนำ1-0 คู่ที่2ครับเฟิร์สพบกับฟิล์ม เฟิร์ส 3/1 ตีเสมอได้ไหม สำเร็จครับเสมอกัน1-1แต่โอกาสของ 3/2 มีมากกว่า ฟิล์มจะทำให้ขึ้นนำได้หรือไม่ และ โอ้โหพลาดเสมอกัน1-1ต้องตัดสินที่คู่สุดท้าย ระหว่างเอิร์ธและบอส เอิร์ธ 3/1 จะสามารถทำให้ขึ้นนำได้ไหม และสำเร็จครับขึ้นนำ2-1บอส 3/2 จะตีเสมอได้หรือเปล่า ถ้าพลาด 3/1 จะเป็นฝ่ายชนะครับและ <laughs> 3/1 เป็นผู้ชนะในเกมนี้ครับ รับของรางวัลจากเลโก้ชิมาไปเลยครับ
Super Speed ท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยเกม speed เข้าโก ใครคนใดคนหนึ่งนะครับข้ามเนินเข้าโกได้ถือว่าทีมเข้ารอบครับพร้อมนะครับ เตรียมตัว ไปครับตี เร็วเกินไปหน่อยครับเลยทำให้จังหวะไม่ดีครับโอกาสสุดท้ายครับเป็นของแอลวินครับ ไปครับ โอ้โห ว่าน้ำหนักดีแต่ว่าทิศทางไม่ตรงนะครับไม่ได้ครับมีเกมให้แก้ตัวอีกหนึ่งเกมครับเกมสุดท้าย ภารกิจสุดท้ายครับไปพบกับวีวีและซอฟ ช่วงซูเปอร์อาร์ตซูเปอร์อาร์ตท้ากับทาย